พบกับรายการ UP มีหยัง วันนี้เราพามากาดบนมอ หรือ UP Life Market ดูสิ ของขายเต็มเลย ว้าว ไปไปไปเดินซื้อของกัน กาดนี้ตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถ UB เก้าสิบเก้า ใกล้กับหอใน มีตั้งทุกวันพฤหัสของทุกสัปดาห์ มีของ gift shop น่ารักเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกิ๊บหนีบผมสร้อยคอ ต่างหู และอื่นๆอีกมากมาย มีร้านเสื้อผ้าอีกหลายร้านเลย ทั้งชุดผู้ชาย ผู้หญิงมีหมดเลย น่ารักและราคาดีมากๆ นอกจากของใช้แล้วยังมีพวงกุญแจน่ารักน่ารักอีกด้วย ราคาถูกกว่าที่เราคิดมาก ดูน้องคาปิบาร่าสิ น่ารักมาก เดินเล่นดูของใช้มาเยอะแล้ว เราไปซื้อของกินมาเติมพลังกันดีกว่า ไหนดูซิมีอะไรน่ากินบ้าง นี่จัดไปเลยหม่าล่าเป็นอย่างแรก ของน่ากินเต็มเลย ต่อด้วยแฮมเบอร์เกอร์ละกัน นี่ยังมีอีกหลายร้านเลยนะทุกคน ร้านขายข้าวก็มี ขายส้มตำก็มี ได้ของคาวมาแล้วเราปิดท้ายด้วยของหวานเป็นสิ่งสำคัญ จัดไปวอฟเฟิลและไม่ได้มีแค่ของขายนะทุกคน มีที่นั่งให้ทานอาหารไป ฟังดนตรีสดไปด้วย แสงไฟก็สวย บรรยากาศก็ดี เพลงก็เพราะมาก วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย